รถด่วนพิเศษหนึ่งสามนะครับกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่กำลังจะถอยขบวนเข้าเทียบในชานชาลา รางที่หกของสถานีกรุงเทพ ไปดูนะครับวันนี้รถ จะเหลือ กี่คันนะ รถแนนนอนแดวูหน่วยชัยชานชาลาเจ็ดนะครับเป็น ของขบวนหนึ่งสามสามกรุงเทพไปทางหนองคายนะครับได้นอนแดวูสองคัน เห็นรถเข็นที่ขนเครื่องนอนนะครับ ขึ้นไปเตรียมแล้ว ตามด้วยรถ ขบวนรถสัมภาระนะครับ สัมภาระจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า รถเดินไปหลายขบวน เราที่เห็นนะครับก็เป็น รถนอนชั้นหนึ่งหนึ่งคันนะครับรถนอนชั้นสองสองคัน รถนั่งชั้นสองหนึ่งคันชั้นสามหนึ่งคัน ปิดท้ายด้วยวบหแล้วก็รถ ชั้นสามสำหรับสัมภาระอีกคันเนี่ย นี่ครับริ้วขบวนด่วนพิเศษหนึ่งสามกรุงเทพเชียงใหม่ ก็ความยาวรถวันนี้ก็เจ็ดคันนะครับ ช่วงนี้ก็สั้นๆเพราะคนเดินทางน้อย นี่รถนั่งชั้นสองหนึ่งทับหนึ่งนะครับ จะเป็นคันที่เสริมเข้ามาวันอื่นจะไม่ค่อยมีนะ แล้วอันนี้ก็ชั้นสามครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรถบพหแล้วก็รถ แล้วก็รถชั้นสามข้างโถงสำหรับขนสัมภาระ